พระพุทธองค์สอนเราให้รู้ว่าชีวิตเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิน้นแต่เส้นทางที่จะดับพบดับชาติมีอยู่ถ้าหากว่าเราเข้าใจในหลักธรรมคำสอนถึงที่สุดเราก็จะหลุดพ้นหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด เพราะการเกิดทุกคราวเป็นทุกร่ำไปทุกขาชาติปุณณปุณังเกิดเมื่อไหร่ก็ทุกเมื่อน,นั้นถ้าไม่เกิดก็ไม่มีทุกข์ไม่ว่าจะเกิดทางกายเกิดเป็นเด็กทารกนึกถึงวันที่เราเกิดเราอาจจะจำไม่ได้แต่เหตุการณ์วันที่เราเกิดก็เหมือนกับเด็กที่เกิดในวันนี้แม่ก็ทุก เกือบเอาชีวิตไม่รอดบางคนก็ตายไปจริงๆลูกก็ทุกข์ร้องไห้ตั้งแต่ที่พ้นธรณีประตูพ้นจากช่องคลอดของแม่มาเด็กทุกคนต้องรอ้องทุกชีวิตอย่างนับเป็นเปอร์เซ็นเป็นร้อยเป็นล้านเปอร์เซ็นตเลยทุกคนเลยทั้งหมดเลยล้วนทั้งหมด พ้นธรณีประตูคือช่องคลอดของแม่มาทุกคนก็ต้องรอ้องนั่นคกอทุกข์เกิดทางกายก็ทุกข์แล้วเกิดทางใจเพราะกิเลสตัณหาอุปทานเข้าไปผสมประสานให้เกิดความยึดมั่นถือมั่นเกิดรักเกิดชังเกิดอิจฉาริษยาเกิดความโลภความโกรธความหลงความน้อยเนื้อต่ำใจ ก็ล้วนแต่เป็นความทุกข์ที่ปรากฏขึ้นในจิตทั้งหมดท่านเป็นผู้มีสติมีปัญญาท่านทั้งหลายเป็นผู้ที่มีบุญฟังคําเหล่านี้ท่านสามารถพิจารณาไต่ตรองตามไปได้ว่าเกิดกายก็ทุกเกิดทางจิตทางความรู้สึกด้วยกิเลสตัณหาอุปาทานก็เป็นทุกข์แต่หลักธรรมคำสอนของภาษาสดา สอนให้เราเดินทางให้หลุดพ้นไปจากความเกิดความแก่ความเจ็บความตายนั่นคือเป้าหมายสูงสุดคือมรรคผลนิพพานมันจะถึงหรือไม่มันก็ขึ้นอยู่กับความภาคเพียรความพยายามขึ้นอยู่กับบุญวาสนาบารมีแต่ถ้าหาว่าไปไม่ถึงที่นั่นก็มีเส้นทางเดียวนี้แหละที่เราเดินไป เบื้องต้นเข้าสู่กระแสธรรมโสตปฏิยังค่ะถ้าเข้าถึงกระแสธรรมตรงนั้นการเวียนว่ายตายเกิดพบชาติก็น้อยลงลดลงเบื้องต้นนะเกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติปิดประตูอาบายได้ทั้งหมดเพราะทุกโทษเ